สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีๆอีกข่าวหนึ่งนะครับ เมื่อบริษัทปตท.ผนึกกับ FOXCONN ดันไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับ บริษัทปตท.ผนึกกับ FOXCONN ดันไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน รองรับการเปลี่ยนแปลงทิศทางพลังงานในอนาคต ประเดิมร่วมทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เพื่อศึกษาการสร้างแพลตฟอร์มการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครบวงจรในประเทศไทย กระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน ขานรับนโยบายของภาครัฐนะครับ ซึ่งจะมีการส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการลงทุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ ระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับบริษัทหงไห่ Precision Industry นะครับหรือ FOXCONN Group นะครับ จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็กรุงไทเปไต้หวัน โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ร่วมเป็นสักขีพยานเพื่อศึกษาโอกาสในการพัฒนาฐานการผลิตยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งสำหรับความร่วมมือนี้นะครับ จะเป็นการผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่นะครับ ส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตและเศรษฐกิจของประเทศ ให้เติบโตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับสากลมากขึ้น ทั้งนี้นะครับ ความร่วมมือนี้เป็นการผสานความเชี่ยวชาญของ FOXCONN ที่เป็นผู้นำการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ และความสามารถทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีรวมถึงความแข็งแกร่งทางด้านธุรกิจพลังงานของปตท.นะครับ ทั้งเครือข่ายพันธมิตรกลุ่มบริษัทในเครือและก็ผู้ร่วมทุนในปัจจุบันในการพัฒนาแพลตฟอร์มการผลิตและเสริมศักยภาพระบบนิเวศด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยตลอดห่วงโซ่และคุณค่าของยานยนต์ไฟฟ้ารวมทั้งส่งเสริมให้ผู้รับผลิตสินค้าในประเทศไทยนะครับ ที่มีความสนใจสามารถเข้าถึงการให้บริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็ว และใช้ต้นทุนต่ำเพื่อร่วมสร้างอนาคตแห่งการเดินทางด้วยยานยนต์ไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ทางด้านนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ เปิดเผยว่ารูปแบบการใช้พลังงานในอนาคตจะมุ่งไปทางด้าน Go Green และ Go Electric มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการเดินทางของประชาชน ซึ่งในช่วงของการเปลี่ยนผ่านพลังงานดังกล่าว เราเชื่อว่าเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมจะยังเป็นพลังงานที่สำคัญ แต่ในขณะเดียวกันเราก็จำเป็นต้องเร่งพัฒนาและปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางพลังงานในอนาคต อย่างอุตสาหกรรมและยานยนต์สมัยใหม่ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันและสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ปตท.ได้เริ่มรุกเข้าสู่ EV Value Chain โดยการจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจในการพัฒนา EV Charging Platform EV Station นะครับ รวมถึงการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ดังนั้นความร่วมมือกับ FOXCONN ในครั้งนี้จะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศ เสริมสร้างทักษะและอาชีพให้กับประชาชนเพื่อเป็นรากฐานที่สำคัญสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคต และเป็นต้นแบบนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางด้านพลังงานให้กับประเทศได้ต่อไป นายอรรถพลยังได้กล่าวต่ออีกว่าในระยะแรก ปตท.และ FOXCONN ตั้งเป้าหมายที่จะจัดตั้งแพลตฟอร์มการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และส่วนประกอบหลักต่างๆแบบ end to end ด้วยเงินลงทุนในพื้นที่ขั้นต้นนะครับ หนึ่งถึงสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และจะขยายการลงทุนในอนาคตต่อไป ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจสู่เวทีโลกในอนาคต และนอกจากนี้นะครับ ยังเป็นการตอบสนองนโยบายและทิศทางการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐ ที่มุ่งยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าให้เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมาย พร้อมขับเคลื่อนประเทศให้บรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกอีกด้วย ทางด้านนายยังหลิว ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร FOXCONN Group นะครับ ได้กล่าวว่าความหมายของความร่วมมือในครั้งนี้คือการเปิดโอกาสให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจทั่วโลกได้เชื่อมต่อสังคมแห่งการเดินทางโดยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ความเชี่ยวชาญของ FOXCONN ในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมของโลกทำให้เราผนึกความร่วมมือกับภาครัฐและก็ปตท.ในการถ่ายทอดวิสัยทัศน์ประสบการณ์และความชำนาญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่พร้อมสำหรับอนาคต ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ปตท.ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จพลังงานและแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ FOXCONN จะสามารถแบ่งปันความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งขึ้น เรามุ่งหวังที่จะเห็นประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับโลกในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ